แม่นบ่ รู้จักบ่
รู้จัก
เออ คนบ้านนี่บ่
โดย
อืม
โดย
จักกันฉันเนาะ
อยู่ค่ายเดียวกันบ่จัก
ลูกหลานเขา
อืม
ไปหาแปลงโทรทัศน์โทรทอย
นี่
แม่น
แปลงโทรทัศน์
โดย
โอ้
เราถือเลขสัก80 ล้าน
ฮะ
800 ล้าน
800 ล้านบ่
800 ล้าน
อีหยัง800 ล้าน
ถือเลขหกตรง
อันผู้ขับรถน่ะบ่
แม่น
สมพอเราถึงมีรถเนาะ
โอ้บ่ธรรมดาได้ใส่เกิ่งเพิ่นไปเอามาแต่ไสเด็ก
เราคือหมานแท้
ลูกเราไปบอกว่าลูกเราเสียแล้วนะ
อืม
หลายคนเขาถืออยู่เมืองชน
ถึกเลขหกโตนะ
โดย
800 ล้าน
800 ล้าน
มันบ่กองอะยะอยู่บ่เงิน
จังหวะ
เราก็บ่เคยเห็นเนาะ
2,000 เนาะ
โดย เอาบ่เคยเห็น
1,000 400 ล้าน800 ล้านก็ได้700 ล้านเนาะเขาเอา 10%
จังว่าไอ้นี่เราก็บ่เคยถือเทื่อ
บ่ตามเพิ่นว่าหั้นนะแต่ว่า เพิ่นหักภาษี 10%
อืมจักโหดอะดิเนาะ
โดย
คนบุญบ่มีบ่ถือเนาะว่าเวียง
ไอ้เกิ่งนี่แหละคำเราชื่อจะว่าถืออยู่เพียง
เธอก็ถือ400 ล้านกับยานะ แบบนั้นก็ได้
เคยซื้ออยู่บ่ไอ้เกิง
พอได้ซื้อรถไถมาไถให้ไถนาเนาะไอ้เกิ่งเนาะ
บ่ บ่เคยซื้อจักเทื่อดอก
เจ้าเคยฝันอยู่บ่ค่ามียูทูบเบอร์เข้ามานี่เคยฝันอยู่บ่
พอจังบ่ถือแล้วจ้ะ
บ่พันก็บ่ถือ
บ่ได้ฝันเรื่องเกี่ยวบ่แม่นว่าเรื่องเลขได้ฝันแบบเรื่องเทื่อแบบว่าเกี่ยวกับมัน เงินกับหยังหรือว่าเกี่ยวกับ
ก่อน YouTube สิเข้ามานี่นะ
ก่อนเจ้าของที่มีหยังมีหยังนี่ยันว่าเคยฝันฮะ
บ่ บ่
นอนก็บ่ได้ฝันหยังเลย
บ่บ่ได้เห็นหยัง
บ่
บ่ได้ฝันได้เมื่อหยัง
เห็นแต่ บ่
ยันว่าฝันมีคนสิมาช่วยจังซั่นจังซี้นี่บ่ฝันบ่
บ่พันแต่ว่า คันว่าสิอันคือเมื่อวานนี่หั่น ว่าสิบ่าวลาวเอาเงินให้หาพันว่าจับผู้สาว
โอ้
สาวหันมากมาก จับผู้สาว แนวนั้นแหละพัน
ฝันว่าจับผู้สาว
โดยกันมีรถอันนะ
มีคนมาหาโลดคำว่าฝันแบบนั้นน่ะ
โดย
เอาเงินให้รถ
โดย
เออ
คันบ่ อันบ่มีเงินก็มีแนวเขาไปให้
อืม
ต้องมีแนวได้นะเนาะ
โดย
อืม
มื้อนั้นมันต้องมีแนวใด
อืมพอผันเรื่อยอยู่ได้แบบนี้เนาะ
โดย มันกล่าวละมันกล่าว
ฝันก็ฝันแบบใหม่ก็
แล้ววาง
บ่ได้เด้บ่
อืม
ต้องฝันได้จับผู้สาวผู้จังได้เงินเนาะ
แม่น
โดย
อืม
วู้ไปทางไหนดิ
อือฮึอือฮึ อยากออกรายการพี่น้องเอ้ย
เพิ่นรวยแล้วถือเลข800ล้านน่ะเนาะ
อืม
เพิ่นออกรายการเจ้าก็ถามเบิ่งแนวใดเจ้าใส่ถึงเลขแบบใดเจ้าได้ไป100 ล้าน
<laughs>
เพิ่นสิออกรายการนำบ่
บัดนี้มี FC เพิ่น ฝากมาบอกให้บอกอ้ายเกิ่งตื่มนำอีกเด้อ
โดย
อันนี้เจ้าจะไปให้ข้อยได้
โดย
เออ
เรื่องหยังบ่เวียงอะนะ
อ๋อแบบว่าเรื่องสมมุติว่าไปหั้นไปนี้หั้นนะ
โอ
สมมุติว่าไป้อันไปเวียกไปงานน่ะบ่อยากให้อ้ายเกิ่งไปหึง
โดย
บ่อยากให้ป้าน้องดอยไว้หึงหั้นนะ
โดยโดยโดย
แบบว่ามื้อนั้นเราคองคอยอยู่คือเดียวช่องคือเดียวช่องนี่ช่องในปอง
โดย
ว่าผัวสิมายามใดหั้นนะ
โดย
เพิ่นว่า บอกอ้ายเกิ่งนำเด้อว่า บ่อยากให้ป้าลูกป้าเมียหึงว่ะ
โดยโดยโดย
มื้อนั้นเพิ่นสั่งให้เจ้านอนพุ่นบ่คือว่านอนพุ่น
โดย
เออ อืมๆๆ ไปแล้วเพิ่นสั่งให้นอนพุ่นเลยจำเป็นแน่นอนเนาะ
โดย
มันมีนายผู้ใหม่เพิ่นแต่งตั้งผู้ใหม่ขึ้นมาอีกบ่
โดย
เออ
<coughs> จักเขาสิจัดผู้ใดแหล้วบัดนี้บ่ฮู้ยังทันบ่ได้ป้อนเด้
อืม เอ้าอันเป็นกองร้อนนี่ก็เป็นหัวหน้ากองร้อนบกชมันหยังนี่ก็ป้อนข้างแน่บ่
ป้อน
เออ
มันบ่แม่นจับเอาจับทันบ่แม่นนะ
บ่แม่นบ่
บ่
บ่แม่นว่าเลือกเอาผู้ใดมีผลงานแบบดีเด่น เป็น หัวหน้าแทนจั่งซี้บ่แม่นเนาะ
บ่
ต้องได้ป่อนบัตรเลือกคักแน่
โดย
ว่าไผมีคะแนนหลาย
พอได้คะแนนหลายพอได้คะแนนน้อยสมมุติว่าคือเจ้านี่เนาะ เขาเลือกแล้วคือเจ้านี่เขาเลือกว่าเจ้านี่ ได้ทฤษฎีสูงอยู่ พอได้สิได้คะแนนหลาย
ต้องเลือกอีกเทื่อนึงอีก
เลือกอีก
ถ้าว่าได้คะแนนน้อยนี่ก็บ่ได้เป็นคือเก่า
เป็นแต่ว่าเป็นน้อยหมู่
เป็นน้อยเป็น
รอง
อย่าดื้อลูกอย่าดื้อเด้อ
ผู้ช่วย เออแนวนั้นเนาะ
โดยโดย
อืม
คันเราบ่ได้มีทฤษฎีหยังแต่ว่ามีคะแนนหลายนี่ได้เป็น
ได้เป็น
เอ้า
อืม บ่อ้ายเกิ่ง
โดย
อันได้ยินน้องดอยเว้าว่าตะกี้อันเจ้าแต่งโตวแบบคือโจรนี่บ่
บ่แล้ว
ฮะ เอ้าแล้วว่าผมยาวผมยาวผมหยังเฮ็ดคือโจรนี่นะว่าตะกี้
ว่าผมยาวเนาะ
บ่
ตอนเจ้าไปจีบเราหั่นน่ะ
โดย
หัวบ่ได้โล้นแบบนี้บ่หัวโล้นแบบนี้บ่
หัวก็เฮาตะกี้เฮาก็ตัดผมคือเจ้าหั่นแหล้ว
เออแบบทรงธรรมดา
มีผมยาวธรรมดานี่นะ
อันนะ
เป็นแนวใดอะคือว่าตัดแบบนี้อะบัด
ตัดแบบนี้แหละของ ผมมัน แบบมันล้นนะ
อ๋อ ผมร่นก็เลยตัดทรงนี้
โดย
อืม แต่ว่าแต่กี้อ้ายเกิ่งเงินไปรถ ผมยาวอะเนาะ
บ่
หล่อได้ผมยาวว่ะ
อืม
<laughs> บัดนี้ก็เริ่มมันล้นล้นบัดนี้ก็แทแบบนี้เลย
อืม
บ่โป่งพร้อม
บ่ป่องเลย
อืม
ครับ
บาดนี้นี่
บัดนี้ครับมันยาวส่ำใดส่ำหนึ่งนี่คันโลดนี่
บ่
โดย
อ๋อก็เลยมีแต่ว่าเอาทรงนี้เลยบัดนี้
โดย
โอ้
ມີແຕ່ເອົາສ່ຳນີ້ແຫຼະ ຢ່າແຫຼະ
เฒ่าแล้วเนาะ
ເຖົ້າແລ້ວ ພໍໄດ້ອັນຢູ່ນຳລູກນຳຫຼານນຳເຫຼັນ
อืม
ຊິໄປທາງໃດ ມີແຕ່ຢູ່ ເຮືອນນີ້ແຫຼະ
อ้ายเกิ่งบ่เคยฮ้ายบ่ได้ฮ้ายเมียบ่เคยฮ้ายอยู่บ่
ບໍ່ ບໍ່ ຫາຍແບບຫາຍທຳມະດານີ້ ມັນແມ່ນວ່າຊິຕີຊິຂ້າກັນບໍ່
คันฮ้ายคันตีคันฆ่านี่แล้วปบเมือนี่แล้วเนาะ
ແລ້ວ
บ่มีผู้ปากนำซ้ำ
ໂດຍ ຫາຍແບບຫາຍຄືເຮົາເຈົ້າຄອຍນີ້ແຫຼະ ເວົ້າປາກແຮງຫັ້ນນະ ລາວບໍ່ຢາກໄດ້ຍິນສຽງປາກແຮງຫັ້ນນະ ເຫັນວ່າລາວປາກນີ້ຄ່ອຍໆ ຄ່ອຍໆ ແຕ່ເຮົານັ້ນຄົນປາກແຮງປາກດັງ
คนปากดังคือเฮานี่
ໂດຍ
คันเว้าค่อยแล้วบ่คัก
ບໍ່ຄັກ ເວົ້າ
เอ้ยน้องแหน่เนาะ
แต่ว่าปากดังซื่อบ่ได้ฮ้ายดอก
เอ้ยน้องเขาน่าสิเว้าน้อยเกิงเนาะคำว่าเฮาให้เฮาหยังเพราะว่าเจ้าไปรับเขามาได้นี่นะ
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ
แม่น
อ่า
เจ้าฮู้อยู่เนาะ
แม่น
ว่าเรามีโรคประจำตัวจั่งซี้คันเป็นหั้นเป็นนี่เกิดหั้นเกิดนี่ขึ้นมาก็เอื้อยน้องเขาก็เอื้อยน้องลาวนี่ก็สิโทษเจ้าอีกเนาะบ่เวียง
ເປັນ ປະສາດ ຢູ່ໄດ໋ ໂດຍ
ว่าเจ้าบ่เบิ่งบ่แยง
ใช่มื้อนั้นข้อยคือได้ยินเจ้าเว้าว่า
ວ່າໄດ
มื้อนั้นข้อยคือได้ยินเจ้าว่าเจ้าสิร้องเพลงให้ข้อยฟัง
ໄດ້
ฮ้องเป็นบ่
มื้อข้อยสิเมื่อมื้อ
ຫ້ອງນັ້ນໄດ້ ຫ້ອງພຽງໄດ້
อ้าวคือว่าเดี๋ยวมามื้อหน้าสิร้องเพลงมาโลดมาโลดว่าร้องเพลงให้ฟังดอก
ໂອ້ຍ ບໍ່ເປັນດອກ <laughs> ໄປຊິໄດ້ເປັນ
<laughs> ฮะ
ໄປຊິໄດ້ເປັນ
อ้าวยันว่าฮ้องเป็นเนาะ
ໂດຍ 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 ໄປທາງໃດເນາະ ເອີ
เอ้ย <laughs> อืม
ລາວກໍເຮັດນຳໂທລະທັດໂທລະຖອຍ ລາວເຮັດນຳໂທລະສັບ ຈົນວ່າເຫັນລູກລາວພັດເສຍຕາຍ ພັດໄປບອກເລກ ຫົກໂຕອີກ
อืม ดูติ เราเป็นช่างแปลงโทรทัศน์ในเมืองชนนี่บ่
ลาวจน
ໂດຍ
โอ้ คัดเนาะ
มาบอกเลขอ้ายเกิ่งนี่กว่าเนาะ
ໂດຍ
พอได้ซื้อรถไถนาพอได้ไถนา
ອັນນີ້ ເມຍກໍ ຄົນລາວເທິງນີ້ ເມຍກໍໄດ້
บ่
ຄົນທາງນ້ອງເບັນ ປະຕົງພຸ້ນ
เออ
พอบ่ได้ขุดเอา400 ล้านนี่ก็ได้รถไถแล้ว
ໂດຍ
ไถได้รุดให้รุดหน้าเพิ่มแน่เนาะ
ໂດຍ
ชีวิตก็สิดีขึ้นอีก
ວ່າໄດ້ລະໄຖຄັນໜຶ່ງ ຢານະ ບໍ່ຮອດປານນັ້ນດອກ
พอใจบ่สมมุติว่าได้รถไถคันหนึ่ง
ພໍໃຈ
มาถึกเลขนี่นะ
ໂດຍ
เออ
วัดมันทำมันทึก
ว่าเฮ็ดพื้นเฮ็ดถ่านเฮ็ดเตาเฮ็ดหยังก็สิได้ไปหาดอกขายแน่เนาะ
ໂດຍ ໂດຍ
เอาเฮ็ดถ่านเฮ็ดหยังบัดเราอาชีพเราบัด
ແກ່ ພໍແກ່ພື້ນແກ່ຮົ່ວພໍໄດ້ແກ່
อื
อันว่าสิใส่รถไถอ้าย
ยันมานี่ยันบ่พ้อฮอดเห็นอยู่เฮือนนะเนาะยันอยู่นาพุ่นก็มีรถไถเนาะ
โดย
ยันออกไปไร่ไปนาได้ตลอดได้ยามแล้งยามหยังเฮ็ดทานก็ยันเฮ็ดอยู่นาเบิ่งมีไม้บ่
มีอยู่
พอได้เฮ็ดเนาะ
โดยยามนี้
เออ
เฮ็ดบ่ได้มันฝนตก
ฝนตกก็ไปก็ไกลอีก
ไกลอีกไปโค้ง
เจ้าเฮ็ดทานมันเจ้าสิไปแบกไม้ใช้บัดไม้
แบกแถวนั้นแหละตัดเอาแถวนั้นแหละ
บ่แล้วอันบัดสมมุติว่าคือยามนี้หั้นนะมันรถรางไปแก่มันก็ยาก
รถรางมาแก่ไปขายอยู่เมืองชนพุ่น
ยืมรถอ้ายบ่ไปขายได้เทื่อน
แต่ละเทื่อหั้นยืม
อืม
แล้วก็สมมุติว่าบางเทื่อเราก็หายอีกบ่ได้ใช้น้ำมันทำสิเฮาก็ใช้
ใช่อยู่ติ
อยู่
เออ
เราว่าบ่ใช้
เจ้าใช้น้อยบ่จ๊ะ
ก็ซ้ำเฮามีหั่นแหละเฮาว่าจะได้ลงหลายมาหน้าก็บ่มี
เอ้าไปเมืองชนมันไกลเนาะยังไปใช้ด้าม20,000สิเนาะ บ่ฮอดได้เนาะบ่คำไผ
อันเฮ็ดก็
ถ่านน่ะไปขายได้เทื่อจักเป๋าถ่านน่ะไปขายนะ
10 สอบ20 สอบหมดเท่านั้น20 สอบก็ได้400,000 400,000คือว่าสิคุ้มกินบ่400,000ซื้อข้าว
สอบตัวใดน่ะ
สอบละ20
ชอบ
ถูกแท้บ่เวียง
ชอบละชาบ่ชอบตัวใดอันน่ะไอ้คือ
โดย
สอบยังสอบปูนซีมังนี่บ่
บ่
กระสอบน้อยๆกระสอบ อันว่าสอบยืดน้อยนั่นบ่
ชอบเคียวอันบ่
โดยสอบสำนี้นะ
ชอบเคียวยืดนะ
สอบละ20
โดยชาวป้ายเขาขายคุมื้อนี้
ประมาณหมู่25 30นี่นะเนาะ
30 อยู่สวรรค์
อยู่สวรรค์30แม่นแล้วเขาขึ้นไปซื้ออยู่พี่
แม่น
บ่แสซิโนนี่30แล้วแต่เมืองชอบน้อย
คันว่าสอบ ปูนสอบซีมังหั่น แพงไดเนาะ
เท่าใด
อยู่บ้านเฮายัง สอบละ35,000คันว่าไปขายอยู่ในตัวเมืองอยู่แถวสวรรค์น่ะสอบละ50โลด
40 ปลายพุ่นน่ะเนาะ อันสิมังนี่เนาะ
แม่น สอบซีมังน่ะ
ช่องชอบสิมังนี่ได้บ่ไอ้เกิได้บ่ชอบอันช่องชอบยืดน้อยนั่นได้บ่ชอบสิมังน่ะ
บ่ได้ดอก
บ่ได้บ่
3 สอบพุ่นจึงเต็ม
โอ้สามชอบ
โดย
สาม
คือว่าใหญ่เติบอยู่เนาะสอบนั่นก็เนาะ
เฮ้
สอบยืดนะ สองสอบส่งสิได้แท้
3 สอบ
ต้องสิได้ชอบนึงแท้
สามสอบบ่ส่งสิเหลือแท้
เจ้าลองพองมึงนะบ่
คือว่ายาวเติบอยู่
พองแล้วนะ
ก็เลยขายเป็นแบบสอบน้อยนี่ได้ดีกว่าแม่นบ่
โดย แล้วเฮามันแพ้แนวนี้
แพ้แนวใด
คันเข้าทานทีนี้เจ็บแล้วนี่ นอนแล้วก็มันขึ้นในหัวนี่คือว่าควันไฟมันขึ้นแต่ห้วยห้วยห้วย
อ๋อ ตอนเจ้าควัดน่ะมันบ่ได้มอดบ่สะไผ
มอด
เออ
มอดแต่มันขึ้นตัวนั้นยอมตัวนั้นละหันบอกก็ได้เงินน้ำหมู
อ๋อเฮ็ดหักเฮ็ดบ่เก่ง
เฮ็ดบ่เก่งตัวน่ะยอมตัวน่ะฮะ
อื ม
เดือนหนึ่งสองเทื่อสามเทื่อ
เจ้าไปขายนะ
บ่เดือนหนึ่งอันบ่แม่นเดือนละเทื่อ เฮ็ดหัน
อ๋อ
สิได้
เฮ็ด พอได้กินนะเนาะ
โดย
พอได้กินบ่ถึงขั้นว่าได้สิได้หลายได้หยังมีเงินเก็บ
เดือนละเทื่อบ่ไปขายนะ
เดือนละเทื่อ
เอาไปขายอันไหน
โดยบ่เพ้อเผลอก็4-5 เดือนเฮ็ดเทื่อหนึ่ง
<laughs>
มันก็สิได้จักเป๋าบัดนี้ฮะเฮ็ดเทื่อหนึงอะ
เทื่อนึงหา
เทื่อละ10เป๋าจังซี่5-6เดือนมันได้กุ้มกิน
หาก็บ่กุ้มกินนะ
บัดนี้บัดไล่เฮือนงอกเฮือนงามบัดได้เฮือนใหม่แล้วบัดนี้เฮ็ดโฮมมาจุได้บัดนี้เด้อ
โดย
หาฟืนหาหยังมา
คันว่าสิ
กองไว้
คันสิว่าอันเอาอัน50สอบ60สอบปาทบบ่ไหว สลบเลยหลายคนเลยสลบในบ้าน คนสู้ย้อนก็หลายคนเลย
อืม
เข้าเตาตัวนี้ได้เตาอบนี่ได้
อืมเอาข่อยสิถามอีกเทื่อหนึง สมมุติว่าไล่ไม้ได้หยังนี่สิม้างอยู่บ่เฮือนหลังนี้คือว่าสิปะไว้เบิ่งเป็นที่ระลึก
บอกให้อายเอา
อ้ายผู้ใดอีก
ตัวนี้ ให้เรามางเอา
บ่ได้ปะไว้นี่รถเป็นหยัง
โอ้ยเราสิปะบ่เราสิมางเราสิต่อเอา
โอ้เราสิม้างแล้วเราสิก่อเฮือนนำมาพี่
โดยเฮือนภาย
อ๋อเฮ็ดแนวใดเราก็สิให้ม้างนะเนาะ
โดย
อืม
อันนี้คือเฮือนมูลเฮือนมังเฮือนกกเฮือนเข้าบ่
นี่เฮือนมูลคนมัน ตัวนี้เฮือนเราเอง
แต่บ่อนปลูกนี่ก็ พ่อแม่นะขอเพิ่นบ่
โดย
มาปลูกตั้งแต่พ่อแม่ยังพุ่นเนาะ
โดย
คือว่าบ่แม่นปลูกมื้อนี้มื้อวาน
ปลูกแต่ล้นได้บ่ของไผ
แม่น ตั้งแต่อ้ายเกิ่งยังเป็นบ่าว
แม่น
ตั้งแต่บ่ทันได้เอา เมียตอนนี้ลูกจนใหญ่เป็นสาว เนาะ
โดยโดย
เฮิงเติบได้พี่น้องเอ้ย จักสำใดได้ผู้
แต่ผู้นี้ยังจน5 ปีเลย ได้ลูกก็ได้อยู่นี่แหละบ่ได้อยู่เฮือนหลังนี้แหละน้อง
ได้เฮือนหลังนี้
อืม
อันผู้เสียหั่นผู้ชายผู้หญิงผู้เสีย
ผู้ชาย
ผู้ชาย
โดย
น้องเป็นน้องผู้นี้บ่
โดย
คันซั่นก็ได้3
แล้ว
ปีเนาะ
ได้แล้ว3 ปี 3 ปีเต็มปีนี้แล้วคันเอา ถ้ามันอยู่ อันนี้ก็5 ปีแล้วเต็มปีนี้แล้ว5 ปีหมดเดือน12นี่เต็ม5 ปีเลย
เดี๋ยว
อะไร5 ปีซะ ยังบ่ทันหมด ปีมันอะไร5 ปี
ต้องรอฐานเบิดก่อนเนาะ
เลย
อืม
บ่เฮิงเด้อน้อยคู่มือนี่ขึ้นเยือกๆไป
ยังเทื่อฮอดบ่จื้อฮอดเขาเนาะ
โดย จะเบิ่งว่าเด็กน้อยคู่มือนี่ เอาเบิ่งเขาว่า8 ปีแต่ที่12 ปีใหญ่แหละ
อืม อัน
อยากเอาผัวเลย12 ปีเนี่ย่
ตั้งแต เอาเมียมานี่ตั้งแต่ว่าได้ เมียมานี่แบบว่าเคยพาเขาเมือบ้านอยู่บ่
เคยอยู่
เคยอยู่บ่จักเทื่อแล้วขาเอาเมียนี่พาเมือเฮือนพ่อเฮือนแม่เขานี่เฮือนนี่น้อง
โดย หลายเทื่อแล้ว5-6เทื่อแล้ว
เอาเทื่อแล้ว
โดย
เออหากบ่เคยพาให้เมือผู้เดียวนี่เนาะ
บ่
อ้าวหาวนอนเรื่อยแท้บัดนี้ บ่แม่นเมายาแล้วบ่
บ่
สูบยาปลูกกินนี่
อืม
ลูกบ่ได้ให้ติกลางค่ำกลางคืน
บ่
นอนหลับสบายอยู่เนาะ
ฮู้ได้ลูกเราน่ะเขาเจ้าว่าฮู้ได้บ่ค่อยให้
บ่ใช่ให้ซะ
อืม
กินนมแล้วกินข้าวแล้วก็อยู่
ที่ผ่านมาเด้ที่ผ่านมาก็ฮู้ใช่บ่
โดย
ปกติเด็กน้อยนี่
บ่ช่วงนั้นน่ะสิให้แหน่ช่วงที่ว่ายังบ่พ้อยูทูบเบอร์เนาะ
มักให้วันศีลเนาะ
โดย
แต่กี้มันยังบ่ได้กินข้าวบ่
กิน
กินข้าวยำเนาะ
โดยกินข้าวยำ
วันนี้ได้กินทั้งนมแม่บัดนมแม่แม่บัดช่วงนั้นบัดแม่โชแม่จ้อยเนาะ
เมโซ เมจูเมซอย
แม่จ้อยแต่บ่มีนมมีหยังบัดนี้บัดแม่ได้ข้าวน้ำเกลือน้ำหยังเรื่อยแน่ก็อาจจะมีน้ำนมมาหยังขึ้นมาเนาะ
โดย เลยแต่เฮาไปอันน่ะ ไปเฮ็ดเวียกนำเวียกตอนนั้น
อืม
คิดว่าอยากได้เงินสิเอา อันนั้น
เฮ็ดเวียกอยู่เวียดอยู่ไสอะน่ะ
อยู่นี่
มีโรงงานเวียดบ่อยู่นี่
งานเตาถ่าน
เอ้า ช่างว่าแท้คือ มีฮอดโรงงานเตาถ่านอีกอยู่ทางนี้กะ
โดย
เออเวียดเพิ่นจ้างแนวไรเตาถ่าน
วันละแสน
วันละแสน
โดย วันละแสนก็มันบ่พอได้
เวียดแนวใดคือว่าบ่พอได้
มันบ่พอได้แล้วมันหนัก
อืม
ไปเข้าอยู่บ่อนเตาเฮาจิบหัวโลด
จักมื้อจะไปน่ะ
6 มื้อ
6 มื้อ ได้ 600,000
โดย ได้600,000
อืมแล้วมาเข้าน้ำเกลืออยู่บ่
บ่ได้เข้าเลยติดตอนน่ะ
โอ้ อืม
ไปจนเมื่อยอยู่
คำว่าสิไปหาเฮ็ดแนวอื่นคำสิไปเฮ็ดอยู่ไกลก็ อีบาปลูกอีบาปเมียเนาะ
โดย
จักเขาจะอยู่กินแนวใดเนาะ
จักลูกกินแนวใดจักเมียกินแนวใด ยังบ่ฮู้บ่จักเอออย่าขึ้นนะเด้อลูกตกเด้อตกเด้อ
อืม อืม
ไปไกลบ่ได้ดอกเนาะอ้ายเกิ่ง
บ่ได้บ่ได้ ยอมว่าบ่ได้โลดเอายอม
นอกจากเอาลูกเอาเมียไปนำเนาะ
ยอมยอมว่าบ่ได้โลด
คันว่าไปหาอยู่หากินนี่ก็ต้องได้ไปนำกัน
ไปนำกัน
อืม
คันว่าเมียยากลูกน้อยซี้ก็แล้วแหละบ่ได้ไปบ่ได้กิน
กินได้กินคือกันแต่ว่าเขาบอกเมียเขาว่าจะไปใส่เด้อ ยืนกับให้ยืนให้นั่ง อย่ามันล่ม
ไปไส ไปกินบ่
เดี๋ยวนี้แหละหันเฮาไปเดี๋ยวนี้นะ
คันเจ้าไปเมียอยู่บ้านนี่ได้
อ๋อ
โดย
อืม
คันว่าเรายืนแหละล้มแหละซัก
ยานเราซักหัน
คันเรานั่งแหละบ่ซักบ่
นั่งก็ซักคือกันน่ะใครแน่ เขามันต่ำเด้กับแปนนี่
อ้าวแล้วซักเรื่อยดีบ่เศรษฐกิจ
ซักเรื่อยอยู่
อืม
สมมุติว่าอันหันเรายืนนี่เราซักบ่ได้อัน บางเทื่อจักฮอดยามใดเวลามันสิมื้อหั้นนะยังบ่ฮู้อันนั้นแล้วมาให้ยืน
อืม
มันกำหนดบ่ได้เนาะ
กำหนดบ่ได้
บาดคิดอยากเป็นแล้วเป็นโลดนะ
คิดอยากเป็นก็เป็นโลด
ปึ๊บปั๊บโลดจังซี้คือเฮ็ดเอานี่
คือเฮ็ดเอานี่
อืม มันบ่แน่บ่นอนเนาะ
โดย บ่ฮอดวันสิ้นมันก็มื้อ บางเทื่อมันบ่เคยมื้อวันสิ้นนี่คือนี่บ่เคยมื้อ้วันสิ้นนี่
โอ
คือมื้อนั้นแล้วข่อยบอกมื้อนั้นบ่เห็นนะข่อยบอกมันเจ้ามันนะ
อืม อืมๆ
วิทย์เจ้าหันคืนอันค่ำๆจังพอดีเลย ข่อยไปตักน้ำมันพอดีบ่แม่นไปตักน้ำไปเอาไก่หั่นพอดีหึมเลย
เออ เออ
มาแต่พุ่นลูกสาวสาวเนี่ยบอกไอ้พาไอ้พายังไม่มื้อแล้วมื้อแล้ว มื้ออยู่ไสนี่ล่มอยู่นี่
อ๋อลูกบุญเพ็งนี่บ่บอกนะ
แล้ว แม่น
อืม มื้อเจ้าไปเอาไก่หาติ
โดย
บ่มีไผเห็นครับ
มีเอื้อยไอ้แม่ป้า
มื้อไปเอาไก่มื้อใดมื้อวานนี่บ่
อ๋อ
บ่แต่ดนแล้วเนาะ
แม่นๆแต่มาพ้อเพิ่นทำอิฐพู้นนะว่าอันคนน้อยได้สบายอันไผจากผู้น้อย
พอน้อยหันเราอัน ให้เรานอน
อ๋อนอนบ่ได้อุ้มเนาะตอน
โดย
ครับอุ้มน่ะพอแฮงเนาะ
เราจะกินข้าวบ่หรือแนวใดเราก็บ่ฮู้เราต้มน้ำร้อนบ่เราข้อยก็บ่ฮู้คือกันนะ
อื
คันไปต้มน้ำร้อน
ม
หม้อน้ำร้อนโพดนี่ ล่มใส่หม้อน้ำร้อนนี่บ่แห้งเลยเนาะ
โดยๆ
โดย
ตัวนี้ได้อันตราย
อันตรายตัวนี้แหละนั่นแหละปะบ่ได้
ไกลหูไกลตาบ่ได้
อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่ว่ามื้ออื่นจั่งรู้จักรายละเอียดอย่างชัดเจนเนาะอ้ายเกิ่งเนาะ
โดย โดยโดยโดย
มีแต่โอ้ลมกันกับทางนายบ้านมายังเพิ่นมาแหละต้องมีนายบ้านคักแน่เด้ปกติการซื้อขายที่ดินเนาะ
โดย
พวกภาษีคักแน่เนาะ
โดย
เพราะว่าต้องมาวัดแทกเด้พี่น้อง
มาเป็นพยานกันเนาะ
ต้องมานะ แม่นสักขีพยานนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
แต่จักเราสิเฮ็ดแนวใดเราก็บ่ฮู้
เพราะว่า อืม โดย
บางเทื่อเราก็บ่เอาอันน่ะ พ่อบ้านก็บ่มีบางเทื่อเราว่าอย่าแหละมันยากแล้วก็
เอ้าบ่เอาเพราะบ้านสิเฮ็ดแนวใดซะ
เอา
ซื้อปากเปล่า
ย่านเราว่าแนวนั้น
สิกล้าซื้อบ่ซื้อปากเปล่า
บ่มีหลักฐานบ่มีบทบันทึกเนาะ
แม่น
เอาหลักฐานคนในบ้านนี่แหละเป็นหลักฐาน
หลักฐานกับหลักฐานคน
เคยมีบ่ทางนี้น่ะ
มัน
เมื่อเคย
ก็ได้อยู่บ่ไอ้เกิง
เคยอยู่บ่
ได้
มันบ่มีบทบันทึกบ่มีเป็นลาย
ได้บ่
สมมุติว่าคือเจ้านี่อยาก
ลักษณ์อักษรเนาะบ่เวียง
แม่น
ซื้อเนาะ
แม่น
เฮาอยากขายนี่เฮาผู้เจ้าของดินเฮาอยากขาย
อืม
เจ้าสิเอาผู้ใดแหน่ให้เป็นหลักเป็นแรงกัน 4 5 คน 6 คน
ใบซื้อขายเลยบัด
บัดนี้อันสมมุติว่าคือข้อยนี่ข้อยก็เอาคือกัน นี่
อืม
แบบนี้
ต่างคนต่างมีหลักฐานต่างมีพยานนะภายละ2-3คนจังซี่บ่
โดย4 5 คนแฮ่งดี5
อืม
แล้วบัดนี้ใบซื้อขายเป็นลายลักษณ์อักษรได้ซะ
6 คน และหลักอักษร
มีบ่
บ่มีดอก คันมีก็
มันก็สิได้อยู่บ่แนวนี้นี่
ยังว่า
จังว่าถามเบิ่งมื้ออื่นเฮายังบ่ฮู้
ลองเบิ่งเนาะ
คือทางเฮานี่ทางบ้านเฮานี่
ประมาณนี้ให้ไอ้เกิ้งหินนี่ก่อนเอาไม้มาให้บ่าวเวียงบัด เจ้าสิหินน่ะบ่าวเวียงเมา
แม่นถือควันเมา
เมา ถือควันไปสองจิกนี่
จนสิล้ม
สบายดีก่อน
สบายดี
โดย
อยู่ดีมีแฮง
โดยสบายดีเด้อ
สบายดี